กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมกับวันนี้เย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม <laughs> จะลืมวันหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ ก็เป็น อี พี ที่แปดนะครับ อี พี ที่แปดของงวดนี้นะครับประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะวันนี้จะพามาดูนะครับสูตรสิบหน่วยบนซึ่งเป็นสูตรใหม่ซึ่งเขากำลังเดินแค่เก้างวดนะครับเก้างวดติดก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับกำลังอยู่ในช่วงที่ หัวเลี้ยวหัวต่อเออจะเดินต่อหรือจะพอแค่นี้นะครับเก้างวดติดนะเป็นสูตรน้องใหม่ที่ผมยังไม่เคยลงให้นะครับเพื่อไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นเนาะอย่างเช่นสูตร เอ่ออะไรนะสูตรสูตร ที่เดินยาวนะครับสูตรสแบงที่เดินยาวก็มีสี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็สเลเต เออหลายคนถามหาสูตรสเลเตเนี่ยจะให้ผมลงมันชุดเดียวใช่ไหม เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดเนี่ย <laughs> หรือยังไงนะลองเม้นมานะจะให้ผมลงเป็นชุดเดียวแล้วบางคนอาจจะงงเอ๊ะตัวสเลเตคือสูตรไหนสเลเตที่มาครบสามตัวบนงวดที่แล้วมาแค่สองตัวนะครับ ขาด ขาดเลขสี่เนาะงวดที่แล้ววันนี้ก็รอดูว่ามันจะมาครบไหมครับแต่ว่าสูตรนี้สแบงก็คือเดินยาวสี่สิบเจ็ดงวดนะครับ ลองดูว่าจะชนไหมเมื่อวาน อี พี ที่เจ็ดผมก็ลงเป็นสูตร สูตรเอ่อคู่โต๊ดบนนะครับเนาะก็ลองเอาไปเทียบกับชุดนั้นดูก็ได้นะครับ ว่าเมื่อวานคู่โต๊ดบนของผมได้ที่แปดงวดติดนะครับที่เดินนะครับ มาดูสูตรนี้นะครับไม่ยากไม่ง่ายนะครับผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือ ตำแหน่ง สามตัวหมุนครั้งที่สองแล้วก็สามตัวหมุนครั้งที่สามเป็นตัวคำนวณนะครับโดยใช้ หลักร้อยสามตัวหมุนครั้งที่สองนะครับผมจะเขียนทอสองนะ นี่เลขเจ็ดนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สามอ่าหมุนครั้งที่สามก็คือเลขสี่นะครับเจ็ดบวกสี่แล้วก็บวกเก้าคงที่ทุกครั้งนะครับ จะได้เลขแค่สามตัวนะครับย้ำว่าสามตัวเองนะครับรอบนี้นะสูตรนี้สามตัวเออไปเทียบกับสูตรอื่นนะจะได้โอเคไหม <laughs> ดูแล้วน่าจะเดินดีนะครับอ่ะ แค่สามตัวด้วย เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสิบอ่าก็จะได้ตัวแรกก็คือศูนย์นะครับ ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง สองนะครับจะมาสิบหน่วยบนแน่ๆนะครับงวดถัดมานะครับแค่ สามตัวแล้วก็ไม่ต้องบวกแบบยุ่งยากนะครับรัน ทีละแต้มเลยศูนย์ หนึ่ง สองมาดูงวดถัดมานะครับสิบหน่วยบนออกไปที่อะไรนะครับ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่งกับหกมีไหมหนึ่ง มีหนึ่งนะครับอ่าเข้าไปตัวนี้เลยหลักสิบนะครับสูตรนี้มาได้สิบหน่วยนะครับก็ไม่ปักหลักนะครับ นะแค่สามตัวเลขหนึ่งมานะครับ ถัดมานะครับเก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หมุนครั้งที่สองนะครับสามตัวหมุนครั้งที่สอง เจ็ดหกสามแล้วก็ครั้งที่สาม แปดสามสามนะครับร้อยคือเจ็ดหน่วยคือสามตรงนี้เจ็ดบวกสามเป็นสิบนะครับบวกเก้าเป็นสิบเก้านะครับ ตัวแรกก็คือเลขเก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับเก้าศูนย์หนึ่งมาดูซิว่าจะมาไหม มีไหมในสิบหน่วยนะครับงวดถัดมานะครับหวยรัฐบาลไทยนะก็ออกไปที่สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์นะครับ หกเก้าศูนย์นะ มีอะไรมาบ้างสิบหน่วยเก้ากับศูนย์มีไหม โอ้โหนะครับมาทีเดียวสองตัวเลยนะครับเก้าหลักสิบ ศูนย์หลักหน่วยเป้งๆเลยนะครับนี่เลยสูตรนี้ กำลังมาดีนะครับเพราะฉะนั้นต้องมองไว้นะครับ นี่ นะ ห้ามกระพริบตา <laughs> ห้ามกระพริบตาเด้พี่น้องเลย <laughs> ข่อยเอาสูตรมาให้เบิ่งนี่ก็ซอยเบิ่งกันเนี่ยซอยกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเด้อไว้ นะเป็นสูตรเทียบดูนะครับอ่ะ ถัดมานะครับสองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดครั้งที่สองก็คือเจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็หมุนครั้งที่สาม หนึ่งสามเจ็ดนะครับ เจ็ดหลักร้อยบวกด้วยเจ็ดหลักหน่วยเจ็ด สอง สิบสี่บวกเก้าเป็น เท่าไหร่ ยี่สิบสามป่ะเจ็ด สอง สิบสี่เนาะ ได้สามนะครับตัวแรก สี่ ห้านะครับสาม สี่ ห้าเอามาดูสิ สาม สี่ ห้าจะมีไหมในสิบหน่วยงวดถัดมาเขาออกไปที่โตใด <laughs> โตใดพี่น้องแมวเออเอาห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าสามนะครับเก้าสาม มีอะไรมาบ้างห้าเก้าสาม เก้าไม่มีนะครับสามมีนะครับสิบหน่วยเลขสามนะโอเค แถมเลขห้ามาด้วยตัวหนึ่งก็คือห้าเก้าสามนะครับอ่ะโอเคไหม สูตรนี้เก้างวดติดนะแต่ผมทำให้ดูแค่สี่งวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็งวดนี้เป็น เป็นงวดที่สิบรอดูนะครับว่าจะเดินต่อเป็นงวดที่สิบหรือเปล่านะครับผมใครสนใจก็ลองไปทำดูย้อนกันเอาเองนะครับ <laughs> ผมทำให้ดูแค่นี้เอง ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าสามหมุนครั้งที่สองก็คือสามหกสี่ครั้งที่สาม สี่สองหนึ่ง ร้อยสามบวกหนึ่งหน่วยสามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกเก้าเป็นสิบสามนะครับเหมือนเดิม สาม สี่ ห้านะครับสาม สี่ ห้าจะมีมาไหมงวดถัดมานะครับงวดล่าสุดนะเขาก็ออกไปที่ห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่นะครับ ห้าศูนย์สี่ อ่ามีอะไรมาบ้าง ศูนย์ไม่มีสี่มีนะครับ อ่าก็แถมหลักร้อยมาอีก สองงวดติดนะครับ มาสองตัวได้เลยนะครับ ห้า ศูนย์ สี่นะครับหลักร้อยมาด้วยนี่ นะแต่เอาสิบหน่วยก็คือเลขสี่นะครับนะ อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับอ่างวดที่สิบก็คืองวดนี้เราเรามาลุ้นกันเด้อพี่น้อง <laughs> สีมาบัวเฮ้ย นะครับต้องมาดีเนาะหาหนึ่งแปดหาศูนย์สี่นะครับศูนย์หนึ่งหกแล้วก็สี่สี่เจ็ดเด้อ ศูนย์อ่าหมุนครั้งที่สองก็คือศูนย์หนึ่งหกนะ แล้วก็สี่สี่เจ็ดหลักหน่วยคือเจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดเป็นแปดไม่ได้นะครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดแล้วก็บวกเก้าเป็นสิบหกตัวแรกนะครับก็คือเลข หก เจ็ด แปด สามตัวนี้ต้องมา สิบหน่วยบนนะครับแน่นอนนะครับสิบหน่วยบนงวดประจำวันที่ จากสูตรนี้นะครับสูตรน้องใหม่นะครับ หนึ่งกคนะครับหกเจ็ดนะ ก็ จะได้เลขสามตัวเองนะครับ สามตัวเองนะครับลองนำไปเทียบดูกับสูตรอื่นนะครับนะ นะเพิ่มความมั่นใจนะครับก็คือ หก เจ็ด แปดนะครับจะมีมาไหมนะครับ x หก x เจ็ด x แปดหรือ หก x เจ็ด x แปด x เนี่ยสามตัวแค่นั้นเองนะครับหก เจ็ด แปด ขอให้สูตรเดินต่อเป็นงวดที่สิบนะครับ ถ้าลองไปเทียบกับสูตรอื่นเนาะมันเป็นยังไงบ้าง เออสูตรที่เดินยาวสี่สิบเจ็ดงวดอ่าจากสูตรนี้นะครับชนนะครับ ชนกันที่ตัวไหน หก เจ็ด แปดนะครับชนกันสามตัวเลยหก เจ็ด แปดนะเพราะฉะนั้นแล้วการันตีได้นะครับอาจน่าจะไม่มีสี่กับห้านะครับถ้าสูตรนี้เดินก็คือหก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปดแล้วก็ถ้าดูที่ชนก็คือ ชนเจ็ดกับแปดนะครับสองตัว สี่ ห้าไม่มีหกผมไม่ชนนะงวดนี้ยกเว้นว่าหลุด <laughs> แต่รู้สึกว่าจะดังนะครับหกไปล่างก็บอกหกนะครับถ้า ถ้ามาสอง หกเออถ้ามาเลขหกแสดงว่าสูตรชนของผมหลุดนะครับงวดที่แล้วไม่ชนสี่นะแต่ในสูตรนี้มันมีสี่ก็คือได้ตัวเดียวกันนี่แหละสี่ ห้า หก เจ็ด แปดมันไม่ชนสี่ดันมาศูนย์ สี่แล้วออกศูนย์ ห้าก็ยังได้นะรอบที่แล้วชนห้านะครับ รอบนี้ชนสี่ ห้า เจ็ด แปดไม่มีหกอีกแล้ว <laughs> แต่มีเจ็ด แปดนะครับสองตัวก็ ลองดูนะครับไม่มีหกนะครับลองดูที่ เจ็ด ลองดูที่แปดนะครับชนกับสูตรอื่นนะ นะแต่ถ้ามาเทียบกับสูตรเอ่อนี้ก็คือ สูตร คู่โต๊ดบนนะครับคู่โต๊ดบนแปดงวดติดนะ ก็มาสองตัวหกหนึ่ง เก้าศูนย์ สามห้าอันนี้มาร้อยกับหน่วย แล้วก็ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ก็คืองวดล่าสุดก็คือมาร้อยกับ สิบร้อยกับสิบนะครับงวดนี้จะมา แบบไหน สิบหน่วยหรือจะมาร้อยกับสิบนะสองสี่หกเจ็ด ก็มีตัวชนที่ เลขอะไรเลขหกเลขเจ็ด ใช่ปะนี่ ก็จะมีสองหกนี่ด้วย สองเจ็ด เออสี่หก สี่เจ็ดหกเจ็ดนะก็จะมีอ่ามีมีมีหกเจ็ดด้วยสี่เจ็ดสี่หกถ้าใครชอบนะ มีหกเจ็ดแปดนะไม่มีสองสี่เห็นปะ <laughs> จากคู่โต๊ดนะ คือถ้าสูตรนี้ผมเดินนะคู่โต๊ดผมเดินเนาะเดี๋ยวนะผมเอาเลื่อนลงนะ ถ้าสูตรมาสองตัวผมเดินนะมันก็จะมี ก็อยู่มีแค่นี้เองเนาะสองสี่หกเจ็ดจับคู่ได้หกชุด ถ้า ใครได้อีกตัวหนึ่งก็เอามาใส่นะครับนะนี่คือสูตรคู่โต๊ดนะถ้าเดินแปดงวดมันก็จะง่ายขึ้นนะถ้าได้คู่โต๊ดแบบเนี้ยหาอีกตัวหนึ่งมาใส่มันก็ง่ายนะ ตอนนี้ผมก็ให้เด่นหกเจ็ดแปดคิดว่าน่าจะมาแน่นอนสิบหน่วยนะครับ สิบหน่วยถ้ามันมาชนกับสูตรนี้ก็จะเป็นหกกับเจ็ดนะครับไม่มีแปดนะของผมไม่มีแปด ก็ดูมองที่เจ็ดนะครับ อ่าชนที่ตัวเดียวด้วยหกนี่หกกับเจ็ด ตัวนี้เปล่านี่เปล่าไม่แน่นะครับ แล้วสูตรนี้มันเดินที่สิบหน่วยนะไม่เกี่ยวกับร้อยนะครับหกเจ็ดแปดเนี่ย เนี่ยชนแล้วมาของผมงวดนี้ก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีเฮนะ ถ้าดูจากสูตรนี้ก็คือชนเจ็ดชนแปด <laughs> อ่ะมองไปที่เจ็ดแปดหกเจ็ดแปดนี่แหละสามตัวนี้แหละผมว่านะ อ่ะรอชุดสรุปก็แล้วกันนะครับชุดสรุปผมจะสรุปอะไรให้นะครับโอ้ย <laughs> ผมจะสรุปอะไรให้นะครับพรุ่งนี้คือถ้าว่างนะครับผม เอาอะไรดี เอาแปลปกสลากไหม ปกสลากผมดูคร่าวๆแล้วคือผมไล่ดูแล้วนะผม ซื้อสลากมาไล่ดูแล้ว <laughs> เออมัน ผมเห็นตัวเลขไม่เยอะสี่ห้าตัวเองใช่งวดนี้แล้วก็มันมีตัวเด่นอยู่ตัวหนึ่งผมแย้มว่าวันนี้งวดเอ่อปกสลากนะครับเหมือนงวดที่แล้วงวดที่แล้วเขาเด่นอยู่ตัวเดียวก็คือเลขตัวนี้เลยเลขศูนย์งวดที่แล้วนะครับ จริงที่ผมพูดใน ในคลิปนะครับงวดที่แล้วก็คือเด่นศูนย์จากปกสลากเด่นลอยมาเลยนะครับศูนย์งวดนี้ผมเห็นตัวเด่นอยู่ตัวหนึ่ง นะตัวเดียวคือรู้สึกว่าชัดเจนมากเหมือนเหมือนเขาจะแย้มๆอะไรหรือเปล่านะครับก็รอดูนะครับผมอาจจะเอาลองแปลปกสลากครั้งแรกให้ดูก็แล้วกันนะครับเผื่อ เกือบแปลเข้าแล้วเออได้โดนนะครับเนาะนะครับก็จะทำต่อเนื่องนะครับแปลปกสลากนะครับหลังจากที่ดูแต่ไม่เคยแปลสักทีก็คือดูคร่าวๆนะปกติผมก็จะนำมา เปรียบเทียบดูกับสูตรที่ผมได้ว่ามันมีเลขตัวไหนที่มันน่าจะลอยเด่นได้งวดนี้ผมดูแล้วมันมี <laughs> เออ เดี๋ยวจะลองแปลดูแล้วก็เทียบกับอันนี้ด้วยนะครับ เทียบกับ พวกหนังสือพิมพ์ Daily News อะไรประมาณนี้นะครับนะก็อาจจะได้บทสรุปที่แน่นอนขึ้นนะครับ Daily News ไทยรัฐอะไรประมาณนี้นะครับมันมีตัวเด่นอยู่ ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ แล้วก็แล้วก็อะไรอีกกับหลายๆเหตุการณ์ในบ้านเมืองก็แล้วกัน <laughs> อ่ะ สำหรับคลิป สิบหน่วยบนนะครับฝากไว้ จากสูตรนี้นะครับสามตัวหก เจ็ด แปดนะครับ อ่า ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ท้ายคลิปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะสำหรับสมาชิก รายเดือนใครสนใจเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือจะได้คอมเพนอะไรแบบว่าสิทธิพิเศษนะก็สมัครได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมเนาะ ก็ช่วงนี้ใกล้แล้วนะครับนะบทสรุปใกล้แล้วนะ ออกวันจันทร์ <laughs> ใกล้แล้วใครยังไม่ได้สลากต้องรีบแล้วนะแต่ผมลงสูตรแล้วแต่ละตัวผมก็ค่อนข้างที่จะชี้แจงให้ ให้ ให้ทราบอยู่นะครับเนาะอย่างสูตรนี้มันก็คือสูตร สามตัวบนนะครับว่าน่าจะเดินมาไหมประมาณนี้นะครับใคร ผมให้ไปหาลอตเตอรี่ไว้อยู่ <laughs> ใครหาได้ก็ลองไปนะครับอ่ะตอนวันนี้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ